เรื่องที่เราตามกันมาสติกเกอร์ส่วยรถบรรทุกที่คุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรมีการออกมาแฉและเปิดโปงอุกกาบาตแห่งพรรคก้าวไกลแล้วชนเรื่องนี้สถานสถานวงการทั้งกากีทั้งทางหลวงทั้งหมดเลยคุณผู้ชมไปดูรูปแบบหน่อยย้อนส่วยสติกเกอร์ดูหน่อยฮะเนี่ยฮะพระจันทร์ กระต่ายพระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งพอข่าวมาหลุดออกไปแกะกะละนาวเลย
ค่ะ
แล้วบอกว่ามันมีหลายภาคส่วนที่มันต้องดูจริงๆแต่หลักใหญ่ใจความเลยพอขึ้นชื่อว่าส่วยทุกคนบอกว่าอ้าวส่วยรถบรรทุกมันต้องอยู่บนทางหลวงวันนี้เมื่อวานนี้ทางด้านของผบตรเนี่ยพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์บอกว่าเดี๋ยวจะให้จเรตำรวจไปติดตามเรื่องนี้วันนี้ฮะทางด้านของพลตำรวจเอกวิษณุปราสาททองโอสถจเรตำรวจแห่งชาติวันนี้เปิดเผยบอกแบบนี้ฮะบอกว่าตอนนี้มีการสั่งการให้จเรตำรวจทั่วประเทศลงพื้นที่สแกนทุกพื้นที่รวบรวมข้อมูลพยานหลักฐานต่างๆอีกทั้งยังต้องมีการเชิญตัวของคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรสสพรรคก้าวไกลที่ออกมาแฉเรื่องนี้กับสมาพันธ์นายกสมาพันธ์รถบรรทุกแห่งประเทศไทยรวมทั้งตำรวจทางหลวงที่ถูกพาดพิงว่ามีส่วนเกี่ยวข้องในการรับส่วยมาสอบปากคำเพิ่มเติมตอนนี้เห็นมีการบอกเหมือนกันถ้า พิจารณาแล้ว มีการผิดจริงๆจะมีบทลงโทษที่ชัดเจนแล้วจะส่งเรื่องให้กับผู้บังคับบัญชาต้นสังกัดพิจารณาลงโทษทันทีลองฟังเสียงทางด้านของพลตำรวจเอกวิษณุปราสาททองโอสถดูหน่อยฮะ
ครับเบื้องต้นช่วงนี้เป็นช่วงที่จเรตำรวจกำลังลงพื้นที่อยู่ นะครับผมก็สั่งให้จเรตำรวจซึ่งอยู่ทั่วประเทศตอนนี้เนี่ย หาข้อมูลนะครับถึงเรื่องสติ๊กเกอร์เนี่ย ว่าเป็นอย่างไรบ้าง ที่เขาทำงานอยู่ทั้งประเทศเนี่ยตอนนี้ด้วยประกอบกับกำลังจะเชิญคุณคุณวิโรจน์ใช่ไหมฮะ แล้วก็นายกสมาคม รถบรรทุกมาให้ข้อมูลว่ามี รายละเอียดอะไรอย่างไรแล้วก็จะมาประกอบ
นี่ฮะจเรตำรวจเอาจริงนะฮะหลังจากที่พลตำรวจเอกวิษณุปราสาททองโอสถจเรตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะเรียกสอบเลยวันนี้อย่างที่บอกไปตำรวจทางหลวงโดนเพ่งเป้าแล้วก็เพ่งเล็งว่าเป็นคนรับส่วย
ค่ะ
แล้ววันนี้เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมามีคำสั่งปลดฟ้าผ่าออกมานะฮะ
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชนะคะท่านได้ลงนามในคำสั่งกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเพื่อให้ผู้บังคับการตำรวจทางหลวงมาปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางจนกว่าจะมีการตรวจสอบข้อเท็จจริงจะเสร็จสิ้นพร้อมกับลงนามในคำสั่ง ให้พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วผู้บังคับการกองบังคับการปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบมารักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจทางหลวงอีกตำแหน่งหนึ่งซึ่งพลตำรวจตรีจรูญเกียรติมีผลงานด้านการปราบปรามในคดีสำคัญสำคัญมาแล้วหลายคดี
อื
แล้วที่สำคัญคือเถนตรงมากเพื่อเพิ่มความมั่นใจกับประชาชนนอกจากนี้นะคะยังมีคำสั่งลงนามแต่งตั้งพลตำรวจตรีวิวัฒน์ชัยสังขะรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเป็นหัวหน้าชุดคณะทำงานเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงระหว่างที่มีการลงนามและมีคำสั่งนี้ออกมาจากกองบังคับการตำรวจสอบสวนกลางพลตำรวจโทจิรภพท่านบอกแบบนี้ท่านให้สัมภาษณ์สั้นๆว่าการตรวจสอบข้อเท็จจริงนี้จะเป็นไปด้วยความตรงไปตรงมาพร้อมกับยืนยันว่าจะไม่มีการช่วยเหลือแก่ผู้ที่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจในการกระทำผิดการทุจริตเป็นอันขาดขอให้ประชาชนมั่นใจได้
อืมอ่ะตำรวจบอกสั่งสอบแล้วแล้วสแกนพื้นที่ทั่วประเทศไทยถ้ามีตำรวจไปเกี่ยวข้องเอี่ยวเรื่องนี้สั่งปลดทันทีนะฮะนี่คือส่วยสติกเกอร์ ทางหลวงรถบรรทุก